อันทิ้งร่มปุ๊บฝนก็มาปั๊บนะคะ อ้าวมาต่อกันนะคะในช่วงบ่ายนะคะ มาดูวิธีการทำนา ของพี่น้องบ้านทุ่งบัวข้าวนะคะ อันนี้เป็นของว่าตกก้านะคะ โยนก้าไป มัดมัดแล้วโยนไปไกลๆนะคะ วิถีไทยบ้านนะคะ ที่บ้านนั้นยังเป็นเกษตรกรอยู่นะคะก็ ทำนาทำไร่ข้าวโพดหวานนะคะแล้วก็ตะไคร้ ตอนนี้นะตอนนี้นะคะเมื่อก่อนก็ทำกันหลากหลายเนาะถั่วเหลืองถั่วดินอะไรเงี้ย มะเขือ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลทำนาก็ทำนา ทำนาปีค่ะที่บ้านคือปีละครั้งนะคะน้ำจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเมื่อก่อนทำได้นาปีแล้วก็นาปังนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ทำได้แต่นาปีปีละหน ใช้น้ำจากฟ้าเหมือนกันค่ะ ถ้าฝนตกก็คือได้ทำนาเร็วถ้าฝนตกช้าก็ได้ทำนาช้านะคะ อันนี้ก็วิธี ดำนาอ่า ดำเดินหน้านะคะ ไม่ได้ดำถอยหลังนะคะ เกษตรกรนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน <laughs> เกษตรกรชาวนาเรานะคะ เดี๋ยวอันหามุมยืนก่อนนะ เดี๋ยวมันจะปกขิดตกคนา รู้จักกับปกขิดตกคนา โอ้เลยเนี่ยสองโลดยาวเลยกันแน่ <laughs> ปออยู่ก็ เอาโหลดยาวกันแล้วอ่ะ ห้องไม้ว่าจากว่านก็กลายเป็นปลูกไปแล้ว อันไม่แวนท่านน่ะมีท่านเจ้าแล้วไปถ่ายเขาเยอะ เอาเอายาไปวานก้าเข้าเมีย เอาปุ๋ย ตายเป็นยอมเป็นเนี่ย พิธีทำนาเนี่ยอันนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาอันนี้เราปลูกกันเมื่อวานแล้วนะคะเนี่ย หาต้นที่มันจะสีใบตองนะคะ แต่ถ้า
ทำนาแบบโบราณเนี่ย
ทำนาแบบโบราณโบราณค่ะนู่นนาสมัยใหม่มาเขียวกิ๊ดก่อน <laughs> ไอ้นาพ่นเกินชั่วโมงได้หลายไร่เลยอะ อันนี้นาดำค่ะอันนั้นโนนนาหวานค่ะเรียกเขียวอีอีนั่นก็คือหวานและจบค่ะ ไถพรวนแล้วก็ไถคาดแล้วก็หวานเลยอันนี้ก็ไถพรวนไถคาดแล้วก็ เติกภาษาเมืองก็ท้องว่าเติกนาค่ะ แล้วก็ดำนะคะ เสร็จจากการนาก็ ลำไยต่อไปนะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นงานสวนแล้วนะคะ งานสวนก็จมอยู่ในลำไยก็ประมาณสองเดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ
น้ำมันเข้าแห้งจ้ะ มันจะเจ๋ลูก
เอาพวกเอาแก่สองคืนกันจ้ะ
อืมอันนี้มันวันอันมันวันแห้ง
โอ้ ถ้า
โอ้ก็มันก็ว่าเนาะ
ถ้าหน้ามีก็เป็นอย่างน้ำอิ่มอยู่
ไอ้วันเอา รถออกก็มันก็ว่าเนาะ มันเนี่ยเหมือนเปิดบัตรเนี่ย
อันนี้มาดูด้านหลังนะเพื่อนๆ ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้นมามันก็ไม่ตกนะคะพออันมาถึงฝนจะตกทุกทีไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เวลาถ่ายคลิปทำนาทีไรเข้ากับบรรยากาศนะคะเพื่อนๆถ่ายปุ๊บฝนตกปั๊บเลย <laughs> ด้านถ่ายคลิปไม่ถึงสองนาทีนะคะ ฝนลงแล้วค่ะจริงๆต้องไปถ่ายด้านหน้าค่ะแต่อันทิ้งไอ้ร่มไว้ที่คันนาเนาะ ไอ้คนเปียกไม่เท่าไหร่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ อ่าทุกคนรู้ดีว่าห่วงกล้องเนาะ นี่ค่ะ วิธีตกกา กล้องอันนี้ก็คือถึกมากๆเลยนะคะ ค่ายญี่ปุ่นนะคะไม่บอกยี่ห้อ <laughs> ตกน้ำไปสองรอบนะคะปีที่แล้วนะคะตกแบบจมอะค่ะ ไม่ช็อตนะคะมันไม่เป็นไรรอบที่สองนี้ก็คือกล้องเบลอร์นะคะก็เอาไปล้างล้างเครื่องแต่ปีนี้ก็ยังไม่เคยต้องได้ตกน้ำเลยค่ะ แต่เวลา โดนฝนโดนอะไรไอน้ำค่ะกล้องจะมีไอน้ำ ปกติมันจะไม่มีค่ะแต่อันก็จะใช้แอปไล่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ปลูกกันเมื่อวานนะคะ อันนี้เขาเรียกนาดำ นะคะก็เก่งนะคะเพื่อนดำเป็นแถวเป็นแนวนะคะเหมือนเขาแบบ โยงเชือกเลยเนาะ ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ฝนตกก็ดำนะคะ หนาวนะคะเนี่ย ดำนาฝนตกนะคะ คือถ้าถ่ายคลิปนี้จบแล้วก็คือจบเลยนะคะ เพราะว่าหมดฤดูกาลปลูกนาแล้วนะคะ ทีนี้ก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้บริเวณโดยรอบๆเนาะ ส่วนเขียวขจีตรงโน้นก็คือเป็นนาหวานนะคะ เมื่อวานนั้นได้ถ่ายหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าเรานาดำเราเนี่ยห่างเป็นช่วงๆช่วงหนึ่งประมาณหนึ่งศอกนะคะ ไม่เกินนั้นนะคะ และส่วนแบบเขียวปิ๊ดนะคะ เรียกนาหวานมันจะทีหน่อย กอข้าวก็จะเล็กนะคะ รวงข้าวก็จะน้อยนะคะ ส่วนนาดำนี่รวงข้าวใหญ่นะคะ เพราะว่ากอเขาใหญ่ๆเนาะ เพราะว่ามันห่างนะคะ กอหนึ่งก็มีอยู่ประมาณสองต้น สามต้นไม่เกินนั้นนะคะ เวลาดำดีน้ำอ่ะน้อง
อืม มันฝนมันน้อยละ
<laughs> ต้องลกบะบะบะเนาะ
อืม น้อยจะโยด
เออ มันอิ่ม อิ่มล่ำ
มันอิ่มน้ำเหรอ
อิ่มล่ำ
ทั้งปลาเมียงนี่ น้อยจะโยดหาตัง
มันอิ่มน้ำล่ำ ผูกแค่วันหนึ่งก็เนี่ยเรียกว่าในวันเนี้ย <laughs> เรียก
อืมนี่กล้านั่นกันละ
อ๋อกล้ามด
กล้ามันจะอีละ เจ้ากล้ามาใส่ทำไม
เหลือกันอยู่ก้าก้า
บนเงินอยู่ท่าน
เออ แต่ก้านั้นน้อยเหลือ แต่ไอ้ว่าดันมีชักก้าหมอ
มันก็มาถามนี่ก็ว่า
ของเฮายังจะวิทย์อยู่ <laughs> อันนี้วิธีดำนานะคะ จับตรงโคนนะเพื่อนๆ แล้วก็จับกดลงไป เวลาเดินก็เดินวางข้าวนะคะ
อืม
เดี๋ยวนะนะเขาปลูกมาเดี๋ยวอันก็จะเพ่นนะคะ รู้สึกฝนแรงขึ้นแรงขึ้นเลยค่ะ <laughs> คนไม่ได้ห่วงนะ ห่วงกล้อง <laughs> คนเปียกบ่เป็นยังดอก หลังๆอันถ่ายคลิปเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ่ายคลิปดองไว้ค่ะ memory ค่อนข้างเต็มแล้วเนี่ย memory อันสามารถได้ถ่ายอีกประมาณ สี่สิบห้า นาที <laughs> โอเคค่ะ เก็บภาพบรรยากาศวิธีดำนาแบบโบราณมาฝากนะคะเพื่อนๆ ฝนตกแล้วเดี๋ยวอันจะกลับบ้านละบรรยากาศดีไหม ฝนตกไปด้วยทำนาไปด้วยฮะไปกลับบ้านกันเลยค่ะ ฝนตกนะคะ อันพากลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอันนี้หันจะพาให้ดูลำน้ำแม่ปังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนขาไปนะคะ เมื่อกี้นะคะ มันยังไม่ขุ่นขนาดนี้นะคะ ตอนนั้นไปถ่ายไอ้ที่นาเขาดำนากันน่ะ ดูทรงแล้วนะคะ เด็กต่างจังหวัดก็จะมีเซนส์นะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีเซนส์นะคะ เขาเรียกอะไรนะ เรียนรู้อยู่แล้วเนาะว่าน้ำอะไรสีอะไรค่ะ ดูดิ ไหลเชี่ยวเลย ถ้าอันมาดื้อดึงถ่ายคลิปอีกสักชั่วโมงหนึ่ง ก็อาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ หรือให้นันนะพาว่ายน้ำข้ามมา เนี่ยตอนไปก็ขุ่นนะคะ แต่ไม่ใช่สีนี้สีนี้ก็ขุ่นขุ่นอะขุ่นเยอะอะค่ะ คือน่าจะฝนตกข้างในนะคะ ตอนนั้นถ่ายทำคลิปก็ตกนะคะ โอเคค่ะ เก็บบรรยากาศอาการดำนามาฝากแล้วก็เก็บบรรยากาศน้ำนองมาฝากนะคะ อันนี้เขาเรียกน้ำนองค่ะ ช่วงวสันตฤดูของแท้นะคะเพื่อนๆอันมาสองรอบนะคะ เมื่อเช้ามาตอนที่น้าเขา อะไรนะ อ่าถอนกล้าถอนต้นกล้าค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปถ่ายคลิปเขาดำนาหรือปลูกข้าวกันค่ะปลูกข้าวแบบโบราณโบราณเนาะวิธีดำนาแบบโบราณยังใช้คนค่ะ บ้านนั้นยังใช้คนนะคะ ยังไม่มีเครื่องจักรนะคะ เครื่องจักรยังเข้าไม่ถึงเนาะส่วนเก็บเกี่ยวนี่ใช้เครื่องจักรแล้วค่ะ มันก็อ่ายุคสมัยเนาะ ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยตามกาลเวลานะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยคงมีเครื่องดำนาค่ะ แต่ที่บ้านยังไม่มีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ